มาแล้วคุณผู้ชมนะรถไฟฟ้าราคาแค่ สองแสน คันเล็กน่ารักอย่างนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว เอาไหมรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะ NETA V สีเขียวแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้มีบ่อยๆบอกเลยว่าคันนี้มาปุ๊บหมดปั๊บใครอยากได้นี่ต้องรีบทักเข้ามานะคุณผู้ชมนะออปชั่นของเขาเนี่ยจัดเต็มมากๆนะคุณผู้ชมนะ NETA V คันนี้ไฟหน้าด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์สวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะข้างในกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะจอตรงกลางนี่โคตรใหญ่โคตรแน่นอย่างนี้พวงมาลัย multifunction คันเล็กๆน่ารักแบบนี้บอกเลยว่าประหยัดค่าเดินทางด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะใครไปไหนไปกันทั้งครอบครัวใครมีญาติผู้ใหญ่นี่บอกเลยว่านั่งได้ไม่ติดขัดแน่นอนนะคุณผู้ชมนะคันนี้โคตรตอบโจทย์นะคุณผู้ชมข้างหลังนี่บอกเลยว่าใส่อะไรก็ใส่ได้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้เล็กนะคุณผู้ชมนะสามารถใส่ของได้นะคุณผู้ชมนะเบาะตรงนี้สามารถพับได้นะคุณผู้ชมนะนี่ก็จะพับไปเรียบๆแบบนี้โหเป็นไงโคตรกว้างโคตรดูดีแบบนี้ราคาแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นใครอยากได้รถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ NETA V แบบนี้นะคุณผู้ชมนะจัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะราคาแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ NETA V